ครับลุ่นกันว่ากันเลย พร้อมไป หาพอแล้วครับขอให้โชคดีอ่ะหนึ่งสองสาม
ไปได้เลย
ครับของเทพไทยแลนด์ เขาที่ฟ้าระบาด ฟ้าไหม
เนาะ ก็เลยแม่สรุปแล้วเพื่อนน่ะ
ว่าแต่บ่เห็นเพราะว่าว่าสั่น
มีนิ่งวะ
สี่นาทีสาม สี่สาม
สี่
หกสี่
ขับลงบ่อไก่
รุ่นเซแปดสิบ
เทพไทยแลนด์
แปดสิบมีฮอดมันมาสี่
สั่งมีผู้ยั่งให้แต่ละ
ปูดี้ปูดี้